สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้มีสองมุมมองเกี่ยวกับอนาคตประเทศไทยกันอีกวันหนึ่งนะครับกับอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์อดีตอธิการบดีของสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าครับสวัสดีครับอาจารย์สมบัติครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งนะครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับ
อาจารย์สมบัติเป็นกปปสด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ะครับ
เป็นกปปสด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เชิญอาจารย์มา วาดภาพกปปสที่อยากจะเห็นสภาประชาชน
ครับ
รัฐบาลเฉพาะการผมเรียกอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เพื่อปฏิรูปประเทศ
ครับ
ก่อนจะไปเลือกตั้ง
ครับ
อาจารย์สุขุมนวลสกุลก็จะได้มีมุมมองว่าเห็นยังไงแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
สภาประชาชนกับรัฐบาลเฉพาะการเนี่ย คืออะไร
ความจริงแนวความคิดเรื่องสภาประชาชนเนี่ยที่กำหนดขึ้นเนี่ยจะเป็นองค์การเฉพาะกิจ
อืม
นะจัดตั้งขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะให้ทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
นะเมื่อทำการปฏิรูปประเทศไทยเสร็จก็หมดหน้าที่แล้วก็เข้าไปสู่
อืม
การเลือกตั้งตามปกตินะเพราะว่านะทาง
อืม
เราเรียกพวกเราว่ามวลมหาประชาชนเนี่ยนะฮะมีเห็นว่าเห็นว่าประเทศเนี่ยมันมีปัญหาอยู่พอสมควร
ครับ อืม
และปัญหาเหล่านี้มันต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปนะถ้าหากว่ามีการปฏิรูปแล้วเราเลือกตั้งแล้วก็มันทำให้ประเทศเดินหน้าไปโดยไม่ติดขัดมันก็น่าจะดีสำหรับประเทศไทยของเราอันนี้
เลือกตั้งก่อนไม่ได้อะ
เป็นแนวคิดนะฮะ
อืม
มันก็จะมี ประเด็นปัญหาว่าพอเลือกตั้งก่อนแล้วมันจะมีหลักประกันอะไร
อืม
นะที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปอย่างที่ต้องการเพราะขณะนี้ก็
อืม
จากประสบการณ์ในชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่เด็กจนแก่มาถึงวันนี้ ก็ยังไม่เห็นมีประชาชนทั้งประเทศเนี่ยทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดที่ออกมาแสดงเจตจำนง
ครับ
มากมายถึงขนาดนี้
ครับ
นะว่าต้องการที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิรูปไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
อืม
ผมว่าในสากลด้วยเท่าที่ผมติดตามมาผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมากมายขนาดนี้
อืมเพราะอาจารย์ยืนยันว่ามวลมหาประชาชนที่เห็น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เต็มไปหมดเนี่ยทุกสายเข้ามาที่ทำเนียบวันนั้นถูกไหมอาจารย์นะ
ครับครับ
นี่คือเจตจำนงว่าต้องปฏิรูปก่อน
ครับ
เลือกตั้งก่อนไม่ได้จะไม่มีหลักประกัน
ครับ
นะฮะอ่ะถามอาจารย์สุขุม
สิ่งที่น่าจะเป็นคำถามก็คือทำไมถึงคิดว่ามวลมหาประชาชนนี่มาแทน คนส่วนใหญ่ของประเทศได้
อืม
นะ
อืม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าก็มีสติปัญญาในการ ตัดสินใจในการเลือกตุ้งในการเลือกตั้งทำไมต้องมาทำแทนผมด้วย
อืมอืม ฮะ
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความชอบธรรมของการที่ว่าจะเป็นมวลมหาประชาชนเนี่ยถ้ายอมรับ อันนี้เนี่ยนะฮะ ระวังมันจะมีมวลมหาประชาชนอื่นอีกอะ
อ่ะผมฟังจากคุณสุเทพอ่ะผมพยายามถามให้อ่ะฟังจากคุณสุเทพก็คือว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนออกมาแต่นี่เป็นตัวแทนของคนไทยที่ออกมาบนท้องถนนขนาดนี้
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะก็มีความชอบธรรม อาจารย์สมบัติยืนยันอย่างนั้น
ปกติโดยหลักทางทางรัฐศาสตร์นะขออนุญาตอาจารย์นิดหนึ่ง
อ่ะเชิญนะ
เราไม่ใช่พวกนักนิติศาสตร์อาจารย์กับผมก็เป็นนักรัฐศาสตร์ด้วยกัน
อ่ารัฐศาสตร์ทั้งสองท่านเนี่ย
ปกติเนี่ย นักคิดในสำนัก ประชาธิปไตยเนี่ย
อ่า
นะก็ยืนยันเลยนะฮะว่าการที่ประชาชนแสดงเจตจำนงในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้หมายความว่าเป็นประชาชนทั้งหมดนะ และโดยปกติเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยทุกครั้งทุกประเทศเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าประชาชนทั้งหมดทั้งประเทศมันจะมีประชาชนจำนวนหนึ่ง ที่มีเจตจำนงแน่วแน่ชัดเจน แสดงเห็นว่าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและมันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่ง สิบสี่ ตุลาในสมัยผมเป็นนักศึกษาเราก็มีนักเรียนนักศึกษาออกมา
ครับ
สามสี่ แสนคนเนี่ยแล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่ประชาชนทั้งประเทศหรือประชาชนส่วนใหญ่
อ่าคือมันเป็นไปไม่ได้ประชาชนทั้งประเทศนะ
นะครับ ครับ
แล้วที่อาจารย์สมบัติพูดขึ้นมาว่า มากที่สุดอะไรเนี่ยนะผมผมยอมรับนะ
เอ่อ ยอมรับข้อเท็จจริงข้อนี้นะฮะ
ยอมรับข้อเท็จจริงข้อนี้ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนอ่าครับครับ
ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยอ่ะ ฮะ
นะเมืองนอกผมไม่ทราบนะแต่เมืองไทยนี้ไม่เคยมีมาก่อนนี่ซึ่งก่อให้เกิดผลของการเปลี่ยนแปลงถ้าออกกันมาอย่างนี้แล้วรัฐบาลอยู่เฉยเนี่ยผมว่าไม่ไม่เข้าเรื่องเพราะนั้นถึงได้เกิดการยุบสภาไง
ครับ
อืม
อ่า
ครับ
ถามว่ายุบสภาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ยุบสภาแล้วมันก็คือการคืนอำนาจให้กับประชาชน
อืม
เราก็จะได้รู้กันซะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเอายังไง
อืม
คือยุบสภานี่เป็นการที่เหมือนกับตกลงว่าที่กลุ่มออกมาเนี่ยหรือว่าที่รัฐบาลอยู่เนี่ยมาตัดสินหน่อยสิ
เพราะฉะนั้นนี่คือกติกา
นี่คือกติกา
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
ครับ
วันที่สองกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นวันนั้นประชาชนที่แท้จริงจะได้บอกว่าเอายังไง
ครับ อ่า
อ่ะอาจารย์สมบัติผมถามต่อว่าทำไมถึงไม่เอาอย่างนี้ล่ะ
หลัก หลักการดูเหมือนดี
อืม
แต่ว่ามีใครในสังคมไทยที่ยืนยันว่าประเทศไทยในการเลือกตั้งเนี่ยไม่เต็มไปด้วยการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ใช่การกล่าวหา
ครับ
แต่มีผลการวิจัยยืนยันเต็มไปหมดหรืออาจารย์สุขุมจะว่ายังไง
อืม
นะเรามีเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี้มากทีเดียวยังแก้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประสงค์ก็คือการปฏิรูปเนี่ยให้มันมีการปฏิรูประบบกระบวนการที่จะทำให้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่มันน้อยลงนะเพื่อหวังว่านะเราจะได้นักการเมืองที่ดี
อืม
นะนักการเมืองที่ดีเนี่ยหมายความหมายของนักการเมืองที่ดีเนี่ยเขาจะเข้ามาใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชน
อ่า
ไม่ใช่ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของคนหนึ่งคนใดอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นเป็นประจักษ์พยานเพราะถ้าพูดกันเนี่ยเราก็สามารถพูดได้อาจารย์ก็สมก็อาจารย์สุขุมกับผมเป็นคนแก่ด้วยกันละ
อ่า
<laughs> เราไม่ใช่เด็กๆนะเพราะงั้นเราจะรู้ว่าอะไรถูกไม่ถูกนะ
หลักประกันเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังมีอยู่อาจารย์สมบัติว่า
คือผมต้องต้องยอมรับความจริงเหมือนกันว่า <laughs> การเลือกตั้งของบ้านเราเนี่ยยังมีไอ้ไอ้ไอ้เรื่องนี้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่เป็นสิ่งที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เห็นว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ครับ
แต่คำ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 ตอบที่มีต่อสิ่งนี้เนี่ยก็คือ เราก็พยายามที่จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันบริสุทธิ์ยุติธรรมไหมวันนี้มีกฎหมายที่จะทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมไหมวันนี้เนี่ยทำไมรัฐบาลถึงไม่ได้จัดเลือกตั้งทำไมถึงเป็นกกตเนี่ย
อืม อ่า
นี่ก็คือความพยายามที่จะทำให้ไอ้การเลือกตั้งเนี่ย มันบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
เรารู้กันอยู่แล้วการมีกกตเนี่ยนะทั้งแผ่นดินก็รู้อยู่ว่าไม่สามารถเป็นหลักประกัน
ไม่พอ
ของการเลือกตั้งเราเห็นมาตลอดที่ผ่านมากกตทำมากี่สมัยละ
ฮะ อืม
นะไม่ว่าจะแจกใบแดงใบเหลืองเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้
ครับ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยว่าผมพูดอยู่เสมอว่า ระบอบประชาธิปไตยมันจะเป็นระบบการปกครองที่ดี ประชาเมื่อประชาชนสามารถเลือกผู้แทนที่ดีเข้ามาใช้อำนาจได้
อืม อืม
ถ้าผู้แทนที่ดีมาใช้อำนาจเขาจะใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชนไม่ได้ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของคนหนึ่งคนใดและสิ่งแล้วสิ่งเหล่านี้มัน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 พิสูจน์ได้
อาจารย์สมบัติยืนยันว่าระบบปัจจุบันเนี่ยไปเลือกตั้งจะไม่มีทางได้ผู้แทนที่ดี
ก็เราเห็นกันอยู่นะว่าเราได้ผู้แทนที่ไม่ดีจำนวนมากทีเดียวและเวลาเขาใช้อำนาจเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อำนาจเพื่อประชาชนเเราจะยืนยันก็ได้ว่าผู้แทนที่เข้าไปร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสวสสเนี่ยเสียบบัตรแทนการใช้เอกสารปลอมไปจำกัดสิทธิ์อาจารย์สุขุมเราสอนลูกศิษย์ลูกหามาเนี่ยพฤติกรรมอย่างนี้มันถูกเหรอแล้วเป็นผู้แทนเป็นผู้แทนผู้ทรงวุฒิ แล้วไปออกกฎหมายบัญญัติกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดจะมาใช้บังคับกับคนทั้งประเทศและพฤติกรรมของคุณมันถูกเหรออาจารย์อย่างเงี้ย
อ่ะอาจารย์สุขุม
พูดให้ชัดๆอาจารย์
เอา ใครไม่มีใครบอกว่าพฤติกรรมอย่างนั้นถูกนะแต่ไอ้คนผิดก็ควรจะถูกกำจัดไป
ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่มาล้างระบบ
แต่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่า
จากการที่มีคนเพียง
ครับ
จำนวนหนึ่งนะฮะทำไม่ไม่ถูกแล้วระบบนี้ใช้ไม่ได้
เออ
นะฮะ
อ่ะอาจารย์สมบัติ
มันไม่ใช่คน หนึ่งคนใดทำไม่ถูกแต่เป็นการสมคบกันคนเหล่านั้นรู้ว่ามีการกระทำไม่ถูกต้องแต่รู้เห็นเป็นใจเพราะงั้น
อาจารย์สมบัติบอกทั้งวง
มันมีลักษณะมันมีลักษณะคือคนเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่เอื้อประโยชน์กันนะและลักษณะการทำมันคือคนอย่างนี้นะครับเขาก็รู้กันทั้งแผ่นดินนะนะว่าว่าว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันไม่ใช่คนหนึ่งคนใดไปไปแอบทำแล้วไม่รู้จัก
ทำเป็นขบวนการสมคบคิดกัน เออ อาจารย์สุขุม คือมันไม่ได้เป็นคนหนึ่งสองคนแล้วไปถึงดำเนินการแต่ว่ามันมีหลายกระบวนการ
ไม่ใช่ ผมว่าคนที่เป็นวิญญูชนนะเข้าใจ
อ่ะ
นะคนเป็นวิญญูชนเนี่ยจะเข้าใจว่าสิ่งอย่างนี้เป็นอย่างไร
คือ คืออันนี้นี่ถ้าหยิบเป็นเรื่องของคนเอากลุ่มเรื่องพฤติกรรมของคนบางคนเข้ามาแล้วมาทำลายระบบทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
อืม
นะแล้วอย่างการเลือกตั้งที่ว่านี่ผมก็ยอมรับว่ามันยังมีจุดอ่อนข้อบกพร่องอยู่
อ่า คือทางโน้นไม่ได้บอกไม่มีเลือกตั้งเขาบอกว่าให้ชะลอเลือกตั้งนะฮะ
เราเลือกตั้งกันมาตั้งแต่ปีเจ็ดหกนะ อ่า
อ่า
ชะลอไปไหนล่ะครับ
ชะลอจนปฏิรูปเสร็จเดี๋ยวจะถามต่อ
เรามามาตั้งแต่ปีเจ็ดหกก็ต้องพยายามกันมาเรื่อยๆ
อ่า
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดหก
เราจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
นะฮะแล้วแล้วนี่ถ้าเกิดชะลอไปเนี่ยแล้วไปฝากไว้กับใครก็ไม่ทราบนะครับคิดเหรอว่าเขาทำการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้บริสุทธิ์สุดเนี่ย
อ่า อ่ะฉะนั้นผมจะถามต่อเลย
ครับ
ถ้าชะลอเลือกตั้งเอาไปฝากไว้กับใครคิดเหรอจะทำให้เลือกตั้งครั้งต่อไปบริสุทธิ์จริงๆอ่ะอาจารย์สมบัติฮะถ้าจะไปฝากไว้กับกปปสอย่างที่เสนอกับสังคม
อย่างที่ ครับ ครับครับ
อ่ะ
ความจริงแนวคิดตรงนี้นะครับไม่ใช่คือกปปสเนี่ยถ้าเขาตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีใครสนับสนุนไม่มีใครเห็นด้วยนะเขาก็ไม่มีความหมาย
อืม
นะแต่วันนี้เนี่ยนะก็ต้องถือว่าเขาเป็นตัวแทนที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนจำนวนมาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับจะมาอ้างอิงอะไรก็ไม่ได้เหมือนกับผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกเวลาเกิดขึ้นอาจารย์ก็เห็นมันมีกี่คนล่ะ
อืม อืม
นะเวลาเขานำคนมาเปลี่ยนแปลงประเทศมันก็มีไม่กี่คนอันนี้เป็นเป็นสัจธรรมแต่ว่าถามว่ามีคนเห็นด้วยกับเขาเยอะไหมนะฮะถ้ามีคนเห็นด้วยกับเขาเยอะก็แสดงว่าตรงนั้นแหละเหมือนกับเขาได้รับฉันทานุมัติเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำไม่ใช่กปปสจะฟังให้จบนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ากปปสไปทำ
อ่า
เขาจะตั้งสภาประชาชนขึ้นมา
ครับ
สภาประชาชนเนี่ยเขาก็บอกว่าละขั้นต้นเป็นการคิดเบื้องต้น
อาจารย์สุขุมฟังก่อนตรงนี้อธิบายเลยฮะเป็นยังไงอ่ะ
นะจะมี จะมี นะจะจะก็บอกจะมีประมาณสี่ร้อย สามร้อยเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ องค์กรวิชาชีพต่างๆแล้วหนึ่งร้อยเนี่ย
อืม
ทางกปปสก็จะสรรหานะโดยดูจากคุณคุณสมบัติของคนที่เหมาะสมเพราะบางครั้งตัวแทนองค์กรวิชาชีพอาจจะไม่ครอบคลุม
อืม อืม อ่า
นะครับ แล้วก็ เมื่อมาเมื่อได้ทั้งสี่ร้อยมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาทำหน้าที่ในการที่จะปฏิรูปประเทศไทยซึ่งกปปสไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่ไม่ได้เป็นสมาชิกเขากำหนดเลยนะฮะ
กปปสเลือกร้อยคน
ว่า จะสรรหาเขาเรียกสรรหาจะสรรหามาก็จะมีกฎเกณฑ์ให้โปร่งใส
เออ ฮะ อืม
นะว่าจะสรรหาแบบไหนนะไอ้วันนี้เนี่ยวันนี้จะไปทำอะไรไม่โปร่งใสไม่ได้หรอกครับ
อ่าเอาเอาที่หลัก ครับ
นะไม่โปร่งใสมันก็มันก็ดับอะนะครับก็ต้องทำ
อ่ะเท่าที่กปปสคิดไว้ร้อยคนเนี่ยมันจะมีมันมีที่มาอย่างไงคือสรรหา
ครับ ครับ
จากผู้ทรงคุณวุฒิ
ใช่ใช่
ซึ่งกปปสจะเป็นผู้สรรหา
เช่นมันอาจจะมีปราชญ์แห่งแผ่นดิน นะอาจจะมีผู้ทรงวุฒิทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์
อืม
รัฐประศาสนศาสตร์นะซึ่งก็จะไปช่วยสภาประชาชนที่มาจากองค์กรวิชาชีพ
อืม
ซึ่งเขาอาจจะขาดความรู้ทางด้านนี้ก็ก็ช่วยกันดูทางนี้แต่ว่าเขามีเงื่อนไขอีกหนึ่งต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง
อ่าเป็นฝ่ายเทคนิค อืม ครับ
สอง
คือก่อนเข้ามาก็ต้องไม่เป็น
ถ้ามาเป็นแล้ว ไม่เป็นแล้วสองเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยจะต้องไม่ไปสมัครเลือกตั้งห้าปี
อืม
ห้ามไปเลยนะ
ฮะ
เพื่อให้ให้เพื่อให้แสดงว่าคุณเข้ามาไม่ไม่ใช่เพื่อเป็นบันไดนะที่จะไปสร้างประโยชน์ทางการเมืองอันนี้ก็อันนี้ก็กัน
อ่า
กันไว้นะแนวแนวคิดตรงนี้
เพราะฉะนั้นผมดู ผมฟัง
ครับมันมันคล้ายๆมันจะบอกไม่ใช่เราไม่เคยทำมานะฮะ หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย
อ่า
เราก็เคยทำเราเรียกว่าสภาสนามม้ามี
อันนั้นคือสามร้อยใช่ไหมฮะ
สองพันสามร้อยกว่าคนแล้วมีแล้วมีสองมีสองร้อยเก้าสิบเก้าคนอะไรนี้
กลุ่มสามร้อยคน อันนั้นคือกลุ่มวิชาชีพเนี่ยอันนี้คือสามร้อยคน
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยคนเนี่ยมาจากการสรรหา
ครับ
โดยกปปส
ครับ
แต่จะมีหลักเกณฑ์เพื่อความโปร่งใสถูกไหม
มีมีต้องมีไม่ใช่แต่มีเลยต้องมี
นะฮะหลักก็คือจะเป็นนักวิชาการเท่าที่ฟัง
ครับ เป็นมีผู้ทรงวุฒิ
ซึ่งจะมีความรู้ทางเทคนิคกฎหมาย
อ่าเป็นครับครับ
นะฮะผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
อ่า แล้วก็ปราชญ์ของแผ่นดิน
อาจจะเป็นปราชญ์ปราชญ์แห่งแผ่นดินที่เป็นที่ยอมรับทั่วๆไปเนี่ยซึ่งจะได้มาช่วยกันคิด
อันนี้ร้อยคน
ครับในร้อยคนเลย
สภาประชาชนสามร้อยเนี่ยอันนี้ยังไงฮะเหมือนสภาสนามม้าหลังหนึ่ง
ครับ ครับ อันนี้อันนี้เราเรากำหนดว่าให้เป็นตัวแทนองค์กรวิชาชีพซึ่งปัจจุบันเรามีบัญชีอยู่เยอะเลยนะแต่เรายังไม่ได้ลงไปในรายละเอียด
ทนายความวิศวกรรมสถาปนิก
อ๋อครับมีมีเยอะเลยเยอะเลยนะฮะ
แพทย์ เกษตรกรอ่ะ
ของของรัฐเนี่ยเขามีหมดไม่ว่าจะเป็นสภาการเกษตรสหภาพแรงงานหรือว่าสมาคมวิชาชีพมีเยอะอยู่หมดแล้ว
อ่า อ่าแล้วทำยังไง
อันนี้ไม่ต้องห่วง
จะได้สามร้อยมา
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เรายังไม่ได้ลงไปรายละเอียดนะซึ่งถือว่ามันมีแนวทางปฏิบัติอยู่แล้วล่ะนะถ้าหากว่าพอถึงตอนนั้นเนี่ยก็ ให้คนที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันดูรายละเอียดก็สามารถทำได้ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่ามีประชาชนจับจ้องมองอยู่เยอะ
ตอนนี้กปปสยังไม่ได้คิดถึงขนาดลึกลงไปขนาดนั้น
เราเปิดช่องไว้ว่าเราควรจะให้ประชาชนมามีส่วนในการที่จะออกแบบด้วย
อ๋อ
นะเพราะขณะนี้เรากำลังทำเรื่องปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง
อืม
นะก็มีเวทีต่างๆมากมายที่จะไปเก็บรวบรวมความคิดเห็นคือกปปสก็ไม่อยากจะไปทำว่าอะไรเราคิดเองหมดนะ
ครับ อืม
หลายเรื่องเราคิดว่าต้องให้ประชาชนเขาช่วยคิดช่วยเสนอนะเพื่อจะได้เห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องของเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชน
อ่าเพราะฉะนั้นสภาประชาชนตุ๊กตาคือสี่ร้อยคน
ครับ
หนึ่งร้อยคนผู้ทรงคุณวุฒิที่กปปสสรรหามา
ครับ
โดยมีหลักเกณฑ์
ครับ
อีกสามร้อยคนจากองค์กรวิชาชีพ
ครับ
จากกลุ่มต่างๆซึ่งยังเปิดกว้างเอาไว้เปิดกว้างเอาไว้ว่าจะกปปสเลือกตัวแทนวิชาชีพหรือจะให้ตัวแทนวิชาชีพกี่พันคนมารวมกันแล้วประชุม
ครับ ครับ ครับ
เลือกกันเองเหมือนยุคก่อน
ครับ
อันนี้ยังเปิดช่องถูกไหมฮะ
ยังเปิดช่องอยู่ครับยังเปิด
อ่ะสองส่วนนี้เข้ามาทำหน้าที่นิติบัญญัติใช่ไหมอาจารย์
ครับ ที่กำหนดไว้เบื้องต้นเนี่ยคือทำหน้าที่ในการปฏิรูปมาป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 ฏิรูปประเทศไทย
ปฏิรูปนี่คือเสนอความเห็นหรือ
ครับ จะจะ
ทำหน้าที่เป็นนิติบัญญัติคือออกกฎหมายตุ้ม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 เลย
ที่ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันไปถึงตรงนั้นนะครับ
ยังไม่ได้คุยถึงขนาดนั้น
ที่ยังไม่ตอนนี้คุยกันพอดีตรงนั้นเรายังไม่ได้คุยกัน
อืม
นะหรือ ที่คุยกันขณะนี้ก็คือมาทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศกำหนดโครงสร้างต่างๆของรัฐธรรมนูญที่เราควรจะปรับปรุงแก้ไขว่าเป็นอย่างไรเช่นเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
อ่า อืม
มาช่วยกันคิดสินะคือคือไม่ใช่กปปสคิดนะเป็นเรื่องของสภาเป็นคนคิดเป็นคนคิด
อืมเข้าใจฮะ อ่าสภาประชาชนสมมติว่ามันเกิดขึ้น
อืม
แต่ถ้าจะทำให้เกิดขึ้นมันก็ต้องแก้กฎหมาย แก้กฎหมายต่างๆแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องมีอำนาจนิติบัญญัตินะอาจารย์สมบัติ
ครับ ตรงนั้นก็คงมีผู้ทรงคุณที่จะมาช่วยคิดไม่เป็นไรมีเวลาทำได้
อ่าสภาประชาชนจะทำหน้าที่นี้
นะเราเรา เราเรายังไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นตรงนี้ทำให้มีโอกาสทำซะก่อนนะถ้าทำให้มีโอกาสทำซะก่อนแล้วถึงตอนนั้นก็เชื่อว่าจะมีคนช่วยกันคิดเยอะขึ้นไม่เป็นไรครับ
อืม อ่า ครับอ่ะอาจารย์สุขุมฟังดูแล้ว คือบางส่วนยังคิดไม่สุด
ยังคิดไม่สุดเลยแต่แค่นี้ก็วุ่นแล้วครับ
อ่า อ่าว่ากันตรงๆอ่ะเชิญนะ
อ่าก็มันไม่มีอำนาจอะไรรองรับเลย ทำไมผมจะต้องเชื่อกกปสด้วย
อืม
ทำไมผมจะต้องคิดว่า องค์กรนั้นเนี่ย ทำหน้าที่แทนประชาชนได้ทั้งได้ถูกต้อง
อืม
นะฮะผมก็มองด้วยความระแวงกันนะ นะว่าเล่นพวกเปล่า
ซึ่งซึ่งด้วยความเคารพเนี่ย
อ่า
เราก็ไปบังคับให้อาจารย์เชื่อนะเพราะคนในสังคมอะนะความคิดของคนสังคมก็จะมีหลายกลุ่มหลายความคิดอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
อ่าอ่า อ่า อืม เพราะว่าไอ้ข่าว
คือเราไม่สามารถทำหาหาความคิดเอกฉันท์ได้ไม่มี
อาจารย์อ่า
ไม่มีครับ
แต่อาจารย์อาจารย์อาจารย์สุขุมก็บอกว่ามันมีอะไรมารองรับ
เออใช่ไอ้อย่างไอ้ข่าวสภาสนามม้านี่ผมว่าอาจารย์ต้องจำให้ดีนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ว่า ครับ
มันเป็นธรรมนูญการปกครองนะครับ
ธรรมนูญชั่วคราวของรัฐประหาร
มันเป็น อ่ามันเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
อ่า
เขากำหนดไว้จำนวนสองร้อยเก้าสิบเก้าคน
อืม
นะฮะนายกเป็นคนรับสนองพระราชโองการ
อืม
แล้วพอดีจังหวะนั้นเนี่ย ตอนที่ท่านสัญญาธรรมศักดิ์ได้รับสนองพระราชโองการเป็นนายกเนี่ยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติส่วนใหญ่ลาออก
อืม
ลาออกก็เลยเกิดประชุมสภาไม่ได้
อืม
นะฮะ
อืม
ท่านก็เลยยุบสภา
อืม
แล้วคราวนี้อำนาจในการเสนอชื่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติสองร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยเป็นของท่าน
อืม
แต่ท่านไปรับสนองพระราชโองการตั้งสมัชชาประชาชนให้เลือกสองร้อยเก้าสิบเก้าคน
อืม
ไอ้ สามพัน กว่าคนที่มาเนี่ยมาเลือกเพื่อให้ ท่านสัญญาเนี่ยมีรายชื่อสองร้อยเก้าสิบเก้าคนไปรับสนองพระราชโองการมา
อาจารย์สุขุมก็บอกว่า
มีกฎหมายรองรับมา
ทั้งหมดนี้มีกฎหมายรองรับ
ถูก
แต่สภาประชาชนไม่เห็นเขาลางว่าจะมีกฎหมายรองรับได้ยังไงเพราะนี่เป็นรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ธรรมนูญการปกครองตอนนั้น
ใช่ครับเนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นก็เนี่ยเนี่ยผมผมว่าก็เกิดขึ้นโดยทางกสอะไรกก
ขอขออนุญาต ครับได้ กปปส
ปสอะไร
อ่า
กปปส
อ่าเป็นคนตั้ง
ฮะใช่
ครับ
แต่
แต่ว่าอาจารย์บอกว่ากฎหมายรองรับมันไม่มี
คน ไม่มีเลย
อ่าอาจารย์อัน
จริงจริงจริง
แล้วใคร
นี้ก็หลัง
อย่างนี้ฮะ
เข้าไปทำหน้าที่คิดให้ดีแล้วกัน
ครับครับ ครับครับไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับประเด็นอย่างเงี้ยเราก็มีการศึกษาถกเถียงกันมานะครับเรื่องของเหตุการณ์สิบสี่ตุลามันเป็นอาจจะเสี้ยวหนึ่ง
อ่า
อืม
ที่เรามาเทียบเคียง
อืม
อืม
เนื้อหามันต่างกันนะฮะ
รายละเอียดต่างกันนะฮะ
ขณะนี้ต่างกันอย่างเช่นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
อ่า
เราถือว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
อืม
นะถ้าปกติเราก็ว่าตามตัวบทกฎหมายโทมัสเจฟเฟอร์สันนะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับกล่าวไว้ว่าเนี่ย
อืม
การปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
อืม
เป็นหน้าที่อันสูงส่งนะของพลเมืองดี
อืม
แต่ถ้าประเทศมันมีปัญหามีอันตรายเนี่ยนะการ การป้องกันประเทศรักษาประเทศเป็นพันธกิจที่สูงส่งมากกว่าการรักษากฎหมายนะเพราะฉะนั้น แนวคิดอย่างนี้นักนักคิดในสำนักประชาธิปไตยเนี่ยเรา ได้เสนอแนวความคิดมานานแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้น จากแนวคิดนี้เราก็ถือว่าสภาพประเทศขณะนี้ไม่ใช่สภาพปกติ
อืม
นะเราจะไปเอาข้อตัวบทกฎหมายที่มันเป็นปกติมาอ้างเลยก็ไม่ได้เราถึงบอกฮะว่าขณะนี้กปปสเนี่ยเราลุกขึ้นมา ต่อสู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบเก้า
ครับ
แล้วใช้สิทธิเสรีภาพตามมาตรา เจ็ดสิบ
อืม
นะแล้วก็ไปใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนตามมาตราสาม
อืม
นะ ปรากฏการณ์อย่างเนี้ยเราก็บอกเราก็จะใช้ต่อตามมาตราเจ็ดซึ่งระบบระบุไว้ว่าถ้ามันไม่มีบทบัญญัติกฎหมายบัญญัติไว้เนี่ยเราก็ใช้ประเพณีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดสภาพซึ่งกำนันสุเทพพูดหลายครั้งแล้วไม่พูดซ้ำ
อ่า
นะพูดมาหลายครั้งแล้วนะถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องมี ประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยมันก็ต้องมีฝ่ายนิติบัญญัติมันก็ต้องมีสภานะมันก็ต้องมีฝ่ายบริหารแบบนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ย คนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นสิทธิอาจารย์นะ
อ่า
อ่า
มันไม่โต้เถียงไม่โต้เถียงเรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้นะ
แต่ว่า อ่า
อ่าแต่แลกเปลี่ยนวันนี้เราใช้เวทีแลกเปลี่ยนกัน
ครับเพราะว่า มันมันมันเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างได้นักรัฐศาสตร์เนี่ยเราเห็นต่างกันได้หมดนะอาจารย์
อาจารย์สุขุม
อ่า
อาจารย์สมบัติกำลังบอกว่าในกรณีประเทศมีอันตรายเนี่ย
ไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นด้วยเหมือนกัน
ครับ
กฎหมายก็สำคัญน้อยกว่า
ครับ
ครับ
ผมฟังอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อันนี้นี่นี่นักปราชญ์พูดไปเลย
อ่าอาจารย์สุขุมฮะ
โทมัสเจฟเฟอร์สันบอกไปเลย
คือมันจะต้องหาทางไปจนได้แหละที่จะทำให้สภานิติสภาประชาชนทำหน้าที่นิติบัญญัติ
ครับ ครับ
มีรัฐบาลรักษาการขึ้นมา
อ่าถ้าไม่พูดถึงหลักการอะไรเลยก็ช่างมันไม่เป็นไร
ไม่ไม่ผมถามอาจารย์สุขุมแลกเปลี่ยนไหมแลกเปลี่ยน
อ่าแต่ว่าผมหัน ผมขอแลกเปลี่ยนบ้างไง
อ่าเชิญนะ
แล้วผมไปไว้ใจกลุ่มพวกคุณได้ยังไงก็ตอนนั้นนะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพเพราะประชาชนมีจำนวนมากนะฮะเราเราก็ไม่สามารถจะทำให้
อ่าก็นี่สิ คราวนี้สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดมันอยู่
เราก็ไม่สามารถ
อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้
ครับครับ
คือถ้าใช้วิธีอย่างนี้ตั้งรัฐบาลได้เนี่ย
คือ อ่า
มันจะมีคนใช้วิธีอย่างนี้เนี่ยตั้งรัฐบาลอีก
อ่า หนึ่งจะไปไว้ใจได้ยังไงเพราะมันเป็นกลุ่มเดียว
ครับ ครับ
นะฮะถึงแม้คุณสมบัติจะบอกว่ามีมวลมหาประชาชนออกมาก็ตามทีสองเดี๋ยวจะมีมวลมหาประชาชนอื่นเกิดขึ้น
อ่า
อาจารย์สมบัติจะทำยังไงกปปส
จริงๆผมเชื่อนะฮะในทุกประเทศเนี่ย ใครก็ตามจะไประดมประชาชนจำนวนมากออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าอาจารย์สุขุมหรือใครก็ตามสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ก็ก็จะอ้างได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ
ไม่ต้องมองไม่ทำเลย
มันไม่ใช่หมายความว่า
อืม
ถ้าถ้าสามารถทำได้
ครับ
นะไม่ใช่บอกว่าคนนี้ทำได้แต่คนอื่นทำได้ผมเชื่อว่าไม่ง่ายฮะ
อ่า อ่า
นะในแผ่นดินนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะตายครั้งเนี่ยนะ ผมจะไม่อาจจะไม่มีโอกาสเห็นอีกเลย
ถามตรงๆอาจารย์อาจารย์สมบัติไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะออกมาได้แบบที่คุณสุเทพทำ
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต เออก็ออกจะออกมาก็ออกมาได้แต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะมีคนประชาชนจำนวนมากออกมาแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผมตายรอจนวันสุดท้ายผมตายก็ผมจะยังไม่เห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าเอออันนี้มันเกิดขึ้นแล้วคนอื่นก็เกิดขึ้นได้อีกไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับถ้าใครมีประสบการณ์เรื่องประชาชนเนี่ยนะครับเจตจำนงของประชาชนที่จะแสดงอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม
พูดกันเป็นสำนวนโวหารว่าคุณออกมาได้เดี๋ยวคนอื่นก็ออกมาได้มันพูดได้แต่ทำให้ปรากฏเป็นจริงไม่ง่ายเลยครับ
คือพูดได้เท่านั้นเองไม่ได้แปลว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งจะออกมา
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย แต่อาจารย์สุขุมจะเชื่อของอาจารย์สุขุมก็เป็นเรื่องอาจารย์สุขุมไม่เป็นไร
การระดม การระดมคนออกมา มากมายขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งจะเกิดขึ้นง่ายๆในชั่วชีวิตอาจจะเห็นครั้งเดียว
ไม่ ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดเพียงแค่นั้นนะ
อ่า
นะฮะมันอาจจะเป็นครั้งเดียวก็จริงก็ได้
อ่า
แต่ถ้าเรารับรองวิธีการที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันอาจจะมีวิธีทางที่ไม่ถูกกฎหมายอย่างอื่นอีกก็ได้
อืมเช่น
อะไรนะ
อ่า
อ้าวเช่นอยู่ดีๆไปถึงก็ มีไม่กี่คนแหละครับ
อ่า
นะฮะ
อืม
จับตัวนายก
อืม
จี้ไว้ว่าห้ามทำหน้าที่ ผมจับยึดนายกได้แล้ว
อ่า
นายกตอนนี้อยู่ในกำมือผมขอตั้งรัฐบาล
อืม
นี่ยกตัวอย่างแบบสุดๆเหมือนกัน
อ่ายกสุดโต่งเลยนะ
ยกสุดตรงคือผมหมายถึงว่าถ้าเราไม่เคารพกฎเกณฑ์เนี่ยมันก็อาจจะเกิดวิธีอะไรอื่นได้ผมไม่ได้ เถียงอาจารย์เลยเรื่องมหาประชาชนและผมอยากจะพิสูจน์อ่ะ ผมก็
แต่อาจารย์สุขุมคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเอาพูดกันตรงๆสีแดงอ่ะ
อืม สีแดงอาจจะไม่ทำแบบนี้อาจจะทำแบบอื่นที่สิ่งที่ผมพูดก็คือถ้าเราเดินทางนอกระบอบนะฮะ
อืม
มันก็จะมีวิธีการนอกระบอบอื่นๆมาได้อีก